ภาวะแทรกซ้อนทางผิวหนังนะคะ เป็นหนึ่งในอาการที่พบได้บ่อย แต่ว่าถูกมองข้ามในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงทำลายหลอดเลือดขนาดเล็ก และทำให้ระบบคุ้มกันนะคะ อ่อนแอ ส่งผลให้ผิวแห้ง แตกง่าย และเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ แผลเล็กๆ บนผิวหนังนะคะ มักจะหายช้า และลุกลามเป็นแผลเรื้อรัง โดยเฉพาะบริเวณเท้าค่ะ บางคนนะคะอาจเผชิญกับการติดเชื้อราที่ผิวหนัง ฝี หรือจุดด่างดำบนผิวค่ะ การป้องกันนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ รักษาความสะอาดของผิวหนัง และทามอยส์เจอไรเซอร์นะคะ เป็นประจำค่ะ หากพบรอยนะคะ โรคหรืออาการที่ผิดปกติบนผิวหนัง ควรปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมค่ะ ข้อควรระวังนะคะ การดูแลผิวหนังอย่างถูกต้องไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงจากภาวะแทรกซ้อนนะคะ แต่ยังส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตในแต่ละวันด้วยค่ะ ใส่ใจดูแลผิวหนังอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันปัญหาร้ายแรงในอนาคตค่ะ